1.5 เซนนะคะหรือประมาณครึ่งนิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะคะนี่ค่ะ ปรับเลย นะคะ นี่ค่ะปรับขึ้นมานี่ค่ะ อันนี้เป็นไหล่หลังทีนี้นี่เส้นเดิมของไหล่หน้าถูกไหมแล้วเราวัดเลยว่าจากตรงนี้มันเท่าไหร่ก็ประมาณ นี่ค่ะประมาณ1เซนครึ่งนี่ค่ะ อันนี้เราไม่เอาละเราปรับลงเราก็มายกด้านหลังขึ้นนะคะในส่วนของด้านหลังนะยกขึ้นมาด้านหน้าเราปรับลงไปเท่าไหร่เราต้องยกด้านหลังขึ้นมานะคะ เราจะได้ ชิ้นหลังไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะอันนี้คือการปรับไหล่นะอย่าลืมนะคะเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังค่ะ เราไม่เอาแล้วนะเส้นนี้ด้านหน้าเราปรับลงเส้นนี้เราก็ไม่เอาแล้วนี่คือการปรับไหล่นะคะ เราเช็คเลยนะทีนี้มา วิธีวาดปกเสื้อนะคะเวลาเราสังเกตปกเสื้อถ้าเราไม่อยากให้เสื้อเนี่ยคอลึก นะให้เราสังเกตจุดยอดอกสูงของเราจากจุดนี้ตรงจุด